Thank yes. สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับนะนะครับวันนี้เรามากันดึกนิดนึงนะครับมาคุยกันสั้นๆสี่ทุ่มสิบหกนาทีนะครับมาคุยกันสั้นๆนะครับมาคุยกับพี่น้องเราเพื่อนฝูงเราเอฟซีเรานะครับนะครับเรื่องคดีแตงโมนะครับก็คุยสั้นๆครับไม่มีอะไรครับก็วันนี้ก็มีการผ่าศพนะครับแล้วก็มีการวินิจฉัยอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องศพน้องแตงโมนะครับ เป็นการผ่าครั้งที่สองโดยนะครับอาจารย์หมอนะฮะพรทิพย์เป็นคนถแถลงข่าวแล้วก็มีนิติวิทยาศาสตร์นะครับก็ผ่านพ้นไปได้ดูได้ดีนะครับก็ขอบคุณอาจารย์หมอพรทิพย์นะครับในวันนี้ที่ได้ถแถลงข่าวนะครับแล้วก็ยืนยันว่าการผ่าศพข,ของนิติเวชตำรวจนั้นเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ละเอียดรอบคอบนะครับอันนี้ข้อแรกเนี่ยอันนี้ผมขอบคุณแทนสํานักงานตํารวจชาติ นะครับเพราะหมอที่ผ่าศพเนี่ยก็หลายคนก็เป็นคนน่ารักมากถ้าผมจำไม่ผิดนะหมอที่ผา่าศพที่ไปที่นิติเวชตำรวจเนี่ยคือหมอปิกถ้าทำถ้าจำผิดขอโทษด้วยก็คือเป็นก็คือหมอผู้หญิงนะครับนะครับที่ไปร่วมในการถแถลงข่าววันนี้ก็ก็ยินดีกับอาจารย์หมอหมอปิกด้วยนะถ้าจําชื่อผิดขอโทษนะน่าจะชื่อหมอปิกนะนะครับก็เป็นหมอที่เก่งนะนะครับถ้าจาไม่ผิดจบจุฬานะ เพื่อนผมเองก็เป็นหมอที่หมอหมอนิิเวศที่โรงพยาบาลตำรวจถึงสองคนระดับในพลนะแต่กเกษียณไปแล้วเพื่อนผมว่าผมจะหกิแล้วเพื่อนผมก็หกสิบก็กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอพรอทิพย์นะที่แถลงมาแล้วว่าหมอนิติเวชตำรวจนะครับ,นะรบนะก็หลายคนนะฮะที่ตั้งตั้งใจทํางานนะครับว่าการผ่าศพนั้นเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายละเอียดรอบครอบก็ขออนุญาต ขอบพระคุณอาจารย์หมอพรทิพย์แล้วก็ผู้อำนวยการนิติวิทยาศาสตร์นะครับผมเชื่อมั่นการผ่าศพของตำรวจมาตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าผมไม่นั่งฟังนะหมอจากโรงพยาบาลตำรวจเนะี่ยคุยถึงสมชั่วโมงนะครับผมสงสารหมอมากนะครับนะหมอทั้งห้คนนะที่ร่วมในการผ่าศพของ นิติเวศตำรวจต้องมาตกเป็นจำเลยสังคมอะไรต่างๆนะนะถูกกล่าวหาว่าเป็นหมอรับตังค์บั่งนะเป็นหมอตำรวจไม่น่าเชื่อถือไม่มีความซื่อสัตย์อะไรเนะี่ยผมผมเข้าใจความรู้สึกเนะยผมอยู่กับหมอถึงสามชั่วโมงนะครบบบอกตรงสงสารหมอนะคนไม่เชื่อหมอมไม่รู้ไปเชื่ออะไรกันไป ผมนั่งฟังแล้วอยู่กับหมอนะหมอผู้หญิงเลยเพราะหมอปิ๊กจ้าจำจำชื่อผิดขอโทษเนยนะฮะสังคมไปกล่าวหาว่าเหมือนทานองว่าหมอตำรวจเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับไม่สุดจริตนะอะไรต่างๆเนี่ยนั่นมันไม่น่าเกิดขึ้นในในยุคป,ปัจจุบันยุค 5G เลยนะหมอตำรวจเนะมันก็หมอจบจุฬาจบ นะหลายๆที่สถาบันดีๆทั้งนั้นแหละคนที่เป็นหมอนิติเวศเนี่ยคนเสียสละ,ะไรายได้ไม่ดีต้องเป็นคนมีอุดมการคสูงเพื่อนผมก็เป็นหมอนิติเวศเอ่ยชื่อเลยก็ได้ครับพลตํารวจตีนายแพทย์พัฒนากจไกรราชเพื่อนผมคือนะตอนนี้ก็เกษียณจากโรงพยาบาลตํารวจแล้วผมเคยถามเพื่อนหมอพัฒนาว่าการจะเป็นหมอนิติเวศเนี่ยมันต้องเสียสละ นะหมออยู่กบับศพมันจะมีรายได้อะไรมันไม่เหมือนหมอสัญญกรรมหมอเสริมสวยทุกวันเห็นนะหมอสัญญกรรมเสริมสวยร่ํารวยนะหลายคนร่ํารวยเงินทองเยอะแยะมากมายแต่หมอนิติเวศอยู่กบับศพมันจะไปหากินอะไรกรบับศพมันเป็นหมอที่อุดมการสูงนะครับก่อนที่จะมีการผ่าศพครั้งที่สองในวันนี้ผ่านพ้นไปเนี่ยคือผมเห็นใจหมอตำรวจมากโดยเฉพาะหมอผู้หญิง วันนี้ผลการผ่าศพอะไรต่างๆออกมาแล้วว่าหมอของนิติเวชตำรวจทำงานอย่างสมบูรณ์แบบก็ดีใจกับหมอด้วยนะวันนี้ผมผมได้โพสต์รูปของหมอนะที่ผ่าศพน้องแตงโมงนะครับวันนี้นะครับก็ยินดีว่าสิ่งที่คุณหมอทำนั้นมันก็ วันนี้คุณหมอพรทิพย์ก็บอกมาแล้วว่าการทํางานของหมอนิติเวชตํารวจนั้นสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ดีใจกับหมอด้วยดีใจกับนิติเวชตํารวจขอพระคุณหมอพรทิพย์นะครับนะวิทยาศาสตร์มันแก้ไขอะไรไม่ได้นิติวิทยศาศาสตร์มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ผมเคยบอกแล้ววันนั้นผมไปคุยสามชั่วโมงลงมาข้างล่างถแถลงข่าวผมผมก็พูดความจริงต่างๆที่ผมเห็นฟันไม่หัก ไม่หน้าต่างๆไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายตาบุบปูดข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่งก็เป็นไปตามธรรมชาติแต่ไม่มีคนเชื่อเอาทัวร์มาลงผมสองวันสามวันติดกันนะครับหาว่าผมโกหกหาว่าผมรับเงินตำรวจวันนี้จบแล้วนะ นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมแถลงข่าวแนละ้วชบการผ่าศพของตำรวจเป็นไม่ได้ชอบด้วยกฎหมายผมไม่เข้าใจว่าคนโซเชียลทําไมไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ไม่เชื่อหมอวันนี้หมอพรทิพย์บอกว่าถ้าไม่เชื่อหมอหมอก็ไม่เลียกพูดยังไงแล้วมันเป็นเรื่องที่แปลกนะครับว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยบางครั้งเนี่ยการเชื่ออะไรมันแปลกนะคนเป็นหมอพูดไม่เชื่อไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้ฟันหักมาก ถูกฟันถูกแทงถูกรัดคอเผาไม่มีเลยวันนี้อาจารย์หมอพรทิพย์ก็พูดชัดเจนมันไม่ดีนะครับมันเหมือนกันเลยการการผ่าศพครั้งที่สองการพิสูจน์เหมือนกับที่ของตำรวจอันนี้เล่าให้ฟังสังคมโซเชียลเป็นสังคมที่มีแต่อะไร,ะไรโกหกหมดเท็จใส่ร้ายนะครับไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะจบไปแล้วนะครับว่าการผ่าศพของ นิติเวชตำรวจเป็นเวลาชอบด้วยกฎหมายทุกอย่างนะครับแต่โซเชียลบางคนก็ยังไปหาว่าหมอรับเงินบ้างอะไรบ้างนะนะมันไม่น่าเชื่อนะครับสังคมไทยมันจะมาถึงขนาดนี้วันนี้เมื่อกี้นี่มีเพื่อนผมนส่งมาเขาบอกมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับมีคนคนหนึ่งใช้ชื่อว่าคํา่่าโคแต่โคอะไรไม่รู้ แต่คนคนนี้ก็เคยอ้างว่าทํางานกับตำรวจจะพาะตารวจไปจับคนนี้ปรากฏไปโพสต์ไปแสดงความคิดเห็นใน YouTube ช่องหนึ่งบอกว่าอะไรทํานองว่าผมเนี่ยไปรับเงินจากตํำรวจมาในคดีแตงโมนะตะกี้ผมได้แคปเจอร์ส่งไปให้กับตำรวจท่านผู้ใหญ่ให้ไปสอบถามคนนี้ทว่าทำไมมากล่าวหาว่าผมไปรับเงินตำรวจ คนคนนี้เป็นชอบไลฟ์สดอยู่ทางช่อง YouTube สมัยก่อนมี Facebook แต่ตอนนี้ Facebook ไม่มีแล้วมีคัวโาโคอยู่หน้าสระโอคอควายก็ไปกล่าวหาว่าผมรับเงินกับตำรวจนะมีคนแคปเจอร์ส่งมาผมก็ส่งให้กับสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติไปแล้วนะก็ฝากผู้การสืบสวนไปดูซิมผมรับเงินจากตำรวจคนไหนอะไรไงมา ฝากท่านผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติาฟังอยู่ก็ช่วยไปถามคนนี้หน่อยคนนี้ชอบไลฟ์สดชอบอ้างว่าุู้นี้เดี๋ยวผมจะเอาตํารวจไปจับคนนั้นคนนี้พวกนี้จะเอาตํารวจไปจับคนนี้นนะครับคนคนนี้นะครับชอบชอบพูดแบบนี้ยนะครับไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าผมเนี่ยไปรับเงินตํารวจมาเนี่ยคดีแตงโมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติก็ช่วยไปสอบถามมา นะครับนะคนคนนี้นะเป็นชอบไลฟ์สดทางช่อง y o ยูทูบชอบแชร์คนนั้นคนนี้นะนะครับตะกี้แจ้งไปแล้วแจ้งไปยังผู้การสืบแล้วให้ไปถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่มากล่าวหาพวกผมรับเงินตำรวจนะนะครับแจ้งแจ้งผู้หลับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้ว นะครับโซเชียลเดี๋ยวนี้แม่งบอกตรงแม่งโคตรสกปรกเลยคนดีๆแม่งอยู่ยากต้องคนี้ถึงจะอยู่ได้นะคดีแตงโมเนี่ยชูวิทย์พูดถูกเฮียชูพูดถูกนะโกหกนะถ้าโกหกแล้วต้องโกหกให้ตลอดไปไม่มีแต่เรื่องโกหกมีโกหกทั้งนั้นเรื่องโซเชียลแม่งโกหกหมด ฟันหักมากกันโกหกทุกสิ่งทุกอย่างมีคนจับแตงโมทุ่มลงเรือนะเอาเชือกรัดคออะไรต่างโกหกหมดคือคนพวกนี้มันโกหกแล้วก็ต้องโกหกตลอดไปแบบชูวิตย์พูดแล้วคนพวกนี้แม่งแปลกอย่างอยู่ได้เพราะคนในโซเชียลเนี่แสดงความคิดเห็นอะไรเชื่อคนง่ายถูกชักจูงง่ายนะดา่าใครดา่าตนงตนายด่าตำรวจด่ดา หมออย่างที่ผมบอกเมื่อวานไม่ต้องทําการบ้านะนะนะพอคนไหนก็ได้เราติดตามปุ๊บพอมันพูดอะไรปุ๊บยังไงปุ๊บไปไงนะตามเข้าไปครับพอตํารวจเขาจะดำเนินดำเนินคดีบอกว่าอะไรโอ้ย่าลังแกประชาชนอย่าอย่าลังแก,ปร,ชชงแกประชาชนป่าลวโอ้โหปันเรื่องข่อ,ขอความเท็จเยอะแยะมากมายใส่ร้ายชาวบ้านก็ อย่างผมเนี่ยกล่าวหาว่าไรรับเงินตำรวจรับเงินผู้ต้องหาอะไรต่างเอาหลักฐานมาแล้วคนอย่างผมไม่มีเคยมีประวัติไปรับเงินใต้โต๊ะนะครับผมไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาทางด้านการเงินผมก็นะมีฐานะพอสมควรไม่ได้ร่ำรวยมากไม่มีปัญหาเรื่องตังค์ผมไม่มีปัญหาเรื่องตังค์ไม่เป็นหนี้เป็นสินไม่มีความจำเป็นต้องไปรับเงินจากตำรวจหรืออะไรต่างไม่มี เนี่ยวันนี้ไอคนที่เป็นเจ้าของช่อง y o u t u b e เนี่ยใช้ชื่อว่าโคคอควายโคก็ไปบอกว่าเนี่ยไอผมไปรับตังตำรวจไอคนนี้ชอบอ้างตำรวจชอบอ้างว่าตัวเองเป็นคนดีแฉคน,นนั้นคนนี้แจ้งสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก็จะรายงานผมพวกนี้ทราบนะครับ ฝากนะครับใครเป็นเลฟซีจะนายใครทุกก็จะเชื่ออะไรเนะต้องแบบทาการบ้านหน่อยนะครับอย่างคดีแตงโมงเนี่ยโอ้โดา่าหมอดา่าตํารวจดา่าอะไรเขาทํางานเดี๋ยวเขาจะออกหมายจับเพิ่มแล้วนะตอนนี้ก็สับขาหลอกอยู่เดี๋ยวเ็าจะออกหมายจับหมดแล้วคนที่ทําชั่วทาอะไรทั้งหลายพวกนี้ได้ย่ยไม่ได้ทําการบ้านอะไรหรอกนะครับเวรกรรมมีจริง บางคนโกหกแล้วก็โกหกไปเรื่อยแบบชูวิตบอกโกหกกตลอดไหนะครับคือสังคมเดี๋ยนี้มันพวกโซเชียลเนี่ยมันมันมันมนมนหลายหลายคนมีนเป็นพวกขยะจริงๆนะครับนะพอตำรวจจะจับบอกโอ้จะจับประชาชนเลยเปล่าเขาจับเฉพาะไอ้คนนี้เป็นต้นโพสต์ที่เอาข่าวปลอมมาหลอกลวงประชาชนนะครับอันนี้เราี้ฟังผลการตรวจพิสูจน์วันนี้โ้ชี้ชัดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะผมมาเล่าให้ฟังแนละ้วผมไม่ได้อะไรมากนะนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นเอฟซีทนายใครทุกขอให้มั่นใจในการทํางานตํารวจตํารวจกําลังสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยา,านัฐานทนายของแม่น้องตัมโมคือผมก็พยายามช่วยทําอย่างไรให้เอาคนผิดมาลงโทษได้แต่คนที่พวกหิวแสงทั้งหลายนี่โอ้โหปั่นเรื่องเท็จโกหกอย่างนั้นอย่างนี้เต็ไมไปหมด บ้านเมืองวุ่นวายนะครับคนพวกนี้แปลกไม่ยังมีคนเชื่อนะโกหกแล้วโกหกอีกคนก็นยังเชื่ออีกแปลกนะ mm hmm. เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันตอนนี้ผมมีเพื่อนเป็นนักข่าวหลายสำนักเขาบอกโอ้โหเนี่ยหมอพูดไม่เชื่อนะเ mm hmm. ชื่อหมอดูเชื่อใครก็ไม่รู้นะครับไม่ได้มีความรู้เลยเชื่อ หมอผ่าศพไม่เชื่อตำรวจพูดไม่เชื่อไม่เชื่อใครก็ไม่รู้ซึ่งไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวกล้องในคดีไม่ได้รู้เรื่องาาวเราเชื่อหมดแปลกนะครับแปลกมากเห็นไหมทำการบ้านเลยแล้วดูตอนจบเลยสุดท้ายเดี๋ยวตำรวจเขา,ขา,ขาก็ดำเนินคดีหมดนะแปลกอันนี้เล่าให้ฟัง นะใครเป็นเอฟซีทนายใครทุกจะเชื่ออะไรต่างๆทําการบ้านก่อนนะครับวันนี้ผมก็มาพูดแค่นี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะแล้วก็ไอ้เจ้าของช่อง y o u ูทูบที่มีคําว่าโคนะไปบอกว่าผมรับตังค์ตำรวจเดี๋ยวจะมีผู้หลับผู้ใหญ่โทรไปหาคุณนะครับเนียคนพวกนี้ดูงานการไม่ทำนะครับเนี่ยเหล่าเนี้ยวันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ นะการผ่าศพวันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าการทํางานของตํารวจชอบด้วยกฎหมายและทุกสิ่งทุกอย่างเร็วๆนี้ก็อาจจะมีออกหมายจับคนเพิ่มถ้าพยานหลักฐานไปถึงอยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นนะครับให้กําลังใจตํารวจดีๆที่เขาทางานให้กําลังใจทนายทนายเดชาทนายกินะในการที่จะช่วยกับตํารวจในการค้นหาความจริงแล้วก็เอาคนผิดมาลงโทษวันนี้ผมมาดึกๆลนะ้วก็หวัฝาก ฝากฝากแค่เนี้ยนะครับนะอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับบางคนก็ไปยุอผมกบทนายตั้มทะเลาะก,กันวันนี้ผมกบทนายตั้มมาคุยกันไม่มีอะไรทะเลาะก,กันเลยไปปั่นกระแสะไปอะไรต่างคือคนพวกนี้เป็นพวกขยะสังคมนั้นเขาอยากกระฝากไม่มีผมก็ตั้มไม่มีอะไรทะเลาะก,กันรลนรลงเหมือนทะเลาะรัชพลก็เห่ได้ทะเลาะไม่มีอะไรปั่นกันไปเลยนะครับก็าฝากไว้นะครับอยากให้ฝากไว้อืมนะครับ ก็คุยสั้นๆนะครับนะฝันดีลาตีสวัสดีขอบคุณครับ